ให้กูฟังพอเล่ามาเสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยเอ้ยกูผิดด้วยว่ะพอกูผิดเสร็จปุ๊บแต่ก็ยอมไม่ได้เหมือนกันมึงมาเตะปากกูไอ้สัตว์
ซึ่งจะบอกว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรตอนนั้นเนี่ยในเหตุการณ์ที่เราโดนเนี่ยเพราะว่าเราเมาทินเนอร์อืมก็ว่าดมทุกวันเลย
ใช่ เราเมา เราเมาแล้ว ไม่เคยดมดมไปทีเดียว
อืม อ๋อ
ไม่เคยดมคือครั้งแรกเลยพอดมเสร็จปุ๊บก็เราก็บอกใหม่ว่ามันคาบลูกคาบดอกแล้วบอกเอางี้เดี๋ยวค่อยแก้มันกูติดเรื่องแน่แผนเนี้ยก็ลงไปข้างล่างเพราะว่าผมเข้ามาใช่ไหมก็ตอนนั้นมีในบ้านก็รับในบ้านเข้ามาอยู่ประมาณยี่สิบคนแล้วยี่สิบคนเกือบสามสิบคนก็อยู่ใช้ชีวิตประจำวันไปใช้ชีวิตประจำวันไปเสร็จปุ๊บไม่กี่วันอ่ะไปมีปัญหาอีกแล้วผมก็ไอ้ใหม่ไปอาบน้ำมันช่วยกันบอกว่าคนส่วนมากอ่ะมันจะอาบน้ำไม่ได้อาบน้ำไม่ได้ในเวลาที่เขาไม่ให้อาบแต่คือผมจะอาบเข้าใจไหม
ครับ อืมก็คือดื้ออ่ะ
เอาผมจะอาบอ่ะก็กูจะอาบอ่ะพออาบเสร็จปุ๊บแม่งมีอีกตัวนึงโผล่มาอีกผมจะผมไม่แน่ใจแล้วว่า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 ชื่ออะไรมันเมาแล้วมันตะโกนข้ามมาหาผมตะโกนข้ามมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมึงไปอาบที่อื่นได้สัตว์อะไรเงี้ยขายใหญ่อะไล่อาบที่อื่นอะไรเงี้ยผมก็หันไปมองหน้าใหม่
อืม
บ่อย